ส่งความปรารถนาดีไปยังผู้อื่น หรือกับสัตว์อื่น ส่งความปรารถนาดีไป จิตมันมีพลังนะ จิตมันมีพลังงาน คนเราชอบพูดถึงปาฏิหาริย์ หลวงปู่ดูลย์บอกปาฏิหาริย์ไม่มี มีแต่พลังงานของจิต งั้นอย่างเวลาจิตเราเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมานะ แล้วเราจะส่ง ให้สัตว์พวกเปรตพวกผีพวกอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราอุทิศส่วนบุญได้ แต่กับมนุษย์เนี่ยเราส่งกระแสของความปรารถนาดี ภาษาโบราณก็แผ่เมตตานะ ถ้าพูดยุคของเราก็คือส่งความปรารถนาดีไปต้องปรารถนาดีจริงๆนะ กระแสของความปรารถนาดีมันเป็นพลังงานของจิตนะ นี่ถ้าเรามีความปรารถนาดีจริงๆพลังนี้แรงนะ แล้วถ้าหลายๆคนตั้งความปรารถนาด้วยกัน พลังงานยิ่งเยอะใหญ่เลยนะ เมื่อเราช่วยกันสร้างพลังงานที่ดี ให้กับโลกนี้ ทุกวันภาวนานะเราก็ส่งความปรารถนาดีไปยัง สัตว์โลกทั้งหลาย ถ้าทำได้อย่างที่หลวงพ่อบอกนะ เราไม่ต้องพูดเรื่องสมาธิเลย สมาธิมีอยู่แล้ว ในขณะจิต ที่เรามีความปรารถนาดีนะ ต่อผู้อื่นเนี่ย จิตเป็นกุศลนะ จิตมีสติ จิตมีสมาธิ ตั้งใจไว้นะ จิตของเราจะมีพลัง แล้วพลังของจิตตัวเนี้ยมันมหาศาลจริงๆนะ หลวงพ่อเห็น ครูบาอาจารย์ หลายองค์นะ หลวงปู่เทศรังสีมีรูปครูบาอาจารย์ อีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อ ท่านอยู่กับเมตตาอัปปมัญญา เมตตาไม่มีประมาณ กว้างขวาง ใครนึกถึงท่านก็มีความสุขแล้ว นี่จะรู้สึกถึงกระแสของความสุข กระแสเมตตาของครูบาอาจารย์แผ่ครอบโลกอยู่แล้ว ถ้าใจเราสงบใจนึกถึงท่านปุ๊บมันเชื่อมต่อพลัง ใจเรามีความสุขมีความสงบสมาธิเกิดทันทีเลย งั้นเราใช้พลังของจิตเนี่ยนะ มาช่วยตัวเองช่วยครอบครัว ช่วยเพื่อนๆช่วยสัตว์โลกทั้งหลาย